A Z alongside the man J R Ah, yes. Now I wanna do it up so bad, party it up so bad, spend it up so bad, so the whole world knows my love for you is so bad.
สวัสดีค่ะ ชื่อสาวนะคะ เป็นเจ้าของเว็บไซต์ for you healthy นะคะ .com นะคะ แล้วก็เจ้าของเอ่อเป็นแอดมินนะคะ เว็บเพจ Fuco Pure เก้าสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ย ตัวสาวเองอะค่ะ จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักนะคะ หรือว่าเป็นอาหารเสริมนะคะ ที่วันนี้แบบมีคนแบบพูดถึงเยอะมากก็คือตัวนี้นะคะ Fuco Pure นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้ค่ะ มันช่วยให้หลายคนลดน้ำหนักได้ยังไง แล้วก็ทำให้ตัวสาวเองอะค่ะ จากน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม นะคะ เหลือตอนนี้ ห้าสิบสาม กิโลกรัมได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าตัวนี้ค่ะ มันจะทำหน้าที่ยังไงบ้าง แล้วก็มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมาตอบคำถามที่วันนี้หลายคนอยากรู้มาก แล้วก็อยากลอง แต่ว่ายังไม่มั่นใจว่าถ้าใช้กับตัวเองแล้วเนี่ยจะได้ผลไหม ปลอดภัยไหม แล้วก็ราคาเป็นยังไงแพงไหม แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าลดน้ำหนักได้แล้วอะค่ะ จะกลับมาอ้วนหรือว่าจะโยโย่เหมือนกันที่เราทานยาลดน้ำหนักหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวต้องเล่าเรื่องตัวเองนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเคยเคยเอ่อเคยเห็นแต่รูปภาพ แล้วก็เคยได้คุยกันทางโทรศัพท์นะคะ วันนี้ไม่เคยเจอตัวเป็นๆแต่ว่าต้องเล่านิดนึงว่า คือเมื่อก่อนสาวเองอะค่ะ เคยน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบกิโลนะคะ แล้วก็ตอนที่ลดน้ำหนักอะค่ะ ก็คือใช้เวลาประมาณ หก เดือนนะคะ ที่จะลดได้เอ่อน้ำหนักหายไปก็ เอ่อ สิบเจ็ด กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ตอนแรกก็คือรู้สึกดีใจมากที่แบบเป็นคนที่บอกว่าลดน้ำหนักยากมากๆนะคะ แล้วก็เคยเคยใช้วิธีลดน้ำหนักมาหลายวิธีละ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาเล่าว่าตัวนี้ค่ะ Fuco Pure อะค่ะ สามารถที่จะช่วยเราลดน้ำหนักได้ยังไงบ้าง แต่ว่าต้องขอตอบคำถามหลายคนนะคะ ที่วันนี้อยากรู้ว่าแล้วตัวนี้เนี่ยข้อแรกเลยเนี่ยมันได้ผลไหมนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าได้ผลค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเองใช้เองนะคะ แล้วก็วันนี้ผลลัพธ์ชัดเจนมาก คือน้ำหนักหายไปแล้วประมาณ สิบเจ็ด กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าปลอดภัยไหมต้องบอกนะคะว่าตัวนี้นะคะเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยานะคะ ตัวนี้นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็เรื่องราคานะคะ หลายคนสงสัยว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันลดน้ำหนักได้จริง แล้วก็มันนำเข้าด้วยนะคะ แล้วเรื่องราคาเนี่ยจะแพงไหมต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องของผลลัพธ์แต่ว่ามันคุ้มค่ะ เพราะว่าหลายคนนะคะเคยใช้วิธีแบบหลายวิธีมากนะคะ ที่ใช้เรื่องของการลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นการเอ่อเข้าคลินิกนะคะ ซื้อยาลดน้ำหนักมาทานเอ่อทำอะไรอีกก็คือแบบเข้าสถาบันความงามอะไรพวกเนี้ยนะคะ ซึ่งซึ่งงบประมาณหลายที่เนี่ยก็แตกต่างกันบางที่เนี่ยเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเลยก็มีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเอ่อลดได้จริงค่ะ แต่ว่าเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งคือมันไม่ถาวรนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็กลับมาอ้วนอีกหรือว่าเออหลายคนพูดว่าโยโย่นั่นเองคือตัวสาวเองอะค่ะ คือตอนที่น้ำหนักเพิ่มมาประมาณ เจ็ดสิบ กิโลกรัมใช่ไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยคือต้องบอกเลยอะค่ะว่าเราก็ใช้เงินใช้ทั้งเงินแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยที่สะสมน้ำหนักตัวเนี่ยมาค่อนข้างแบบนานเกือบ สามสิบ ปีเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องบอกนะคะว่าวันนี้เรามาเจอตัวนี้นะคะ ก็คือ เจ้าเจ้าตัว Fuco Pure ใช่ไหมคะซึ่งมันเป็นอาหารเสริมเนี่ยต้องต้องอยากจะอธิบายให้หลายคนเข้าใจอะค่ะว่าวันนี้น่ะถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักแล้วก็ได้ผล เอ่อผลลัพธ์ชัดเจนนะคะที่เราต้องการแล้วก็ได้ผลในระยะยาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้เวลาเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยเพราะว่าตัวเราเองกว่าจะลดได้เนี่ยคือต้องบอกจริงๆอะค่ะว่าใช้เวลาประมาณหกเดือนด้วยกันนะคะแล้วก็มาดูส่วนประกอบของเจ้า Fuco Pure ก็คือตัวนี้นะคะเอ่อที่บอกว่าปลอดภัยใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยาแล้วก็เอ่อสกัดมาจากสาหร่ายวากาเมะนะคะซึ่งตัวนี้นะคะก็คือสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีใดๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเอ่อหลักการว่าวันนี้ค่ะ Fuco Pure อะค่ะหรือว่าเจ้าเอ่อสาหร่ายวากาเมะตัวนี้ค่ะมันช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ไงบ้างนะคะก็คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในร่างกายของคนเรานะคะมันจะมีไขมันอยู่สองอย่างนะคะก็คือเป็นไขมันสีน้ำตาลแล้วก็ไขมันสีขาวซึ่งไขมันสีน้ำตาลนะคะจะเป็นไขมันดีนะคะแล้วก็ไขมันสีขาวเนี่ยก็คือจะเป็นไขมันเลวซึ่งเกิดจากการที่เราทานอาหารเข้าไปเนี่ยร่างกายเผาผลาญไม่หมดใช่ไหมคะแล้วมันก็จะไปสะสมอยู่ตามที่ไหนบ้างเอ่อหน้าท้องต้นแขนต้นขาซึ่งเป็นปัญหาหลักๆเลยค่ะที่คนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยอยากจะลดสัดส่วนบริเวณนี้มากนะคะคือในร่างกายของคนเราใช่ไหมคะที่บอกว่ามีไขมันสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลใช่ไหมคะก็คือเจ้าตัวไขมันสีน้ำตาลนะคะมันทำหน้าที่ละลายไขมันขาว โดยโดยตัวฟูโก้นี้นะคะก็คือว่าส่วนประกอบหลักมันก็คือจะเป็นสาหร่ายใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือทำหน้าที่คล้ายไขมันสีน้ำตาลนะคะคือเวลาเราทานเข้าไปใช่ไหมคะก็คือมันก็จะไปทำหน้าที่ละลายพวกไขมันสะสมซึ่งเป็นไขมันขาวที่สะสมอยู่ในร่างกายนะคะแล้วก็มันก็จะถูกขับออกมาทางอุจจาระปัสสาวะแล้วก็บางคนก็จะออกมาทางเหงื่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทานตัวนี้ใช่ไหมคะระหว่างวันนะคะเราต้องพยายามดื่มน้ำให้เยอะที่สุดนะคะก็อยู่ที่ประมาณสองลิตรขึ้นไปนะคะเพื่อให้เอ่อมันสามารถแยกขับถ่ายของเสียออกมาได้หมดนะคะทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติตัวนะคะว่าเวลาที่เราจะทานตัวนี้ค่ะแล้วแบบมันต้องมีกฎมีอะไรที่แบบต้องเคร่งครัดหรือเปล่าเราต้องบอกเลยอะค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะลดน้ำหนักแล้วก็ให้ได้ผลใช่ไหมคะต้องบอกว่าคือเราไม่ต้องไปเคร่งเครียดอะไรกับมันมากนะคะแล้วก็ที่ที่บอกว่าตัวนี้คือมันทานง่ายมากๆอะค่ะก็คือว่าเอ่อเวลาที่เราทานใช่ไหมคะให้เราใช้ชีวิตประจำวันปกติได้เหมือนเดิมนะคะก็คือทานอาหารที่ครบสามมื้อแต่ว่าให้ทานตัวฟูโก้ค่ะก่อนอาหารทุกมื้อเดี๋ยวเรามาดูข้างในอะค่ะว่าเออหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ โอเคอันนี้ ก็คือเอ่อ หน้าตาของ ฟูโก้นะคะก็จะเป็นลักษณะเป็นแคปซูลนะคะทีนี้เวลาเราทานใช่ไหมคะสำหรับคนที่น้ำหนักไม่ถึงเจ็ดสิบกิโลกรัมอะค่ะก่อนอาหารทั้งสามมื้อทันทีนะคะให้เราทานแค่เอ่อหนึ่งแคปซูล นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางคนนะคะที่น้ำหนักตัวเยอะมากๆนะคะ น้ำหนักเกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัมใช่ไหมคะ ให้เราให้เราทานเป็น สอง เม็ด สอง แคปซูลนะคะ ก่อนอาหารทันทีนะคะ ทั้งสามมื้อเลยนะคะ หรือบางคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเอ่อลืมทานจริงๆใช่ไหมคะ ก่อนอาหารเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างก็คือหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จนะคะ ให้เราสามารถที่จะทานตัวนี้เนี่ยเข้าไปหลังอาหารทันทีได้นะคะ ตรงนี้ก็คือมันก็จะมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ที่อยากจะบอกเลยว่าคือตัวฟูโก้ค่ะมันไม่ใช่ยาวิเศษนะคะ หลายคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยถ้าเราทานเจ้าเจ้าฟูโก้ไปแล้วเนี่ยก่อนอาหารทุกมื้อแล้วเนี่ยอาหารแต่ละมื้อเนี่ยเราสามารถที่จะซัดเต็มที่ได้เลยไหมหมายถึงว่ากินเท่าไหร่ก็ได้ได้เลยไหมจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะทานแค่อิ่มก็พอนะคะ ไม่ต้องแบบว่าไปกินแบบโอ้โหไม่คำนึงว่าเฮ้ยแล้วแบบ มันจะอ้วนไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะบอกว่าถ้าเรากินเยอะเท่าไหร่นะคะมันก็จะทำให้มีโอกาสมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะทานตัวนี้เนี่ยเราก็คือทานให้ในปริมาณที่พอดีก็คือน่าจะแบบเออควรที่จะควบคุมเรื่องของปริมาณอาหาร แต่ว่าไม่ใช่อดอาหารนะคะเอ่อเรื่องแล้วต่อไปเนี่ยที่หลายคนอยากรู้มากเนี่ยว่าเวลาเราลดน้ำหนักได้แล้วใช่ไหมคะแล้วแบบเออเราจะกลับมาโยโย่หรือว่ากลับมาอ้วนอีกไหมนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคือตัวเราเองอะค่ะคือตอนนี้ลดน้ำหนักได้แล้วนะคะสิบเจ็ดกิโลแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ทานแล้วนะคะ ก็คือมันมันก็ไม่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าผลลัพธ์แต่ละคนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายเรื่องของกิจกรรมที่ทำในแต่ละวันด้วยนะคะ ถามว่ามันเกี่ยวยังไงก็คือว่าบางคนนะคะเอ่อเริ่มทานในกระปุกแรกนะคะ อาจจะผลลัพธ์ก็คืออาจจะช่วงสัดส่วน ต้นแขนต้นขาลดลงก่อนนะคะ แต่ว่าน้ำหนักยังไม่ลดก็มีเหมือนตัวเราเองเนี่ยเราเริ่มทานกระปุกแรกเนี่ยเออจะเห็นว่าแบบสัดส่วนลดลงก็คือเราใส่เราใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงมันหลวมมันหลวมมันหลวมขึ้นนะคะ แต่เมื่อทานกระปุกที่สองกระปุกที่สามเนี่ยเราน้ำหนักก็จะเริ่มลด แต่บางคนที่ที่เป็นลูกค้าค่ะ ก็คือบางคนก็จะมีแบบว่าทานกระปุกแรกทั้งน้ำหนักแล้วก็สัดส่วนลดลงเลยก็มี นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของผลลัพธ์นะคะในที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าหรือว่าสำหรับตัวสาวเองนะคะ แต่ว่าอย่างนี้ค่ะก็คือว่าถ้าเราถ้าเราอยากเอ่อลดได้จริงใช่ไหมคะให้เราทานต่อเนื่องค่ะ และวินาทีที่เราพอใจกับน้ำหนักหรือว่าสัดส่วนนะคะ ให้เราหยุดทานได้เลยคือมันจะไม่โยโย่เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกคือมันเข้าไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือไปเผาผลาญหรือว่าไปละลายเซลล์ของไขมันในร่างกายเราแล้ว ทีนี้สำหรับคนที่ สนใจตัว Fuco Pure ลดน้ำหนักนะคะสามารถที่จะโทรสายตรงนะคะหาสาวเองได้เลยนะคะที่เบอร์นี้แล้วก็หรืออาจจะ add ไลน์มานะคะที่สาว Fuco Pure เก้าเจ็ดบางคนนะคะที่เคยซื้อของในอินเทอร์เน็ตนะคะต้องระมัดระวังเรื่องเรื่องความน่าเชื่อถือนิดนึงเพราะว่ามีหลายเคสหลายกรณีมากที่โทรติดต่อกลับมาหาสาวเลยค่ะว่าไม่ได้รับของนะคะโอนเงินไปแล้วไม่ได้รับของแต่คือต้องบอกนิดนึงว่าคือเขาไม่ได้ซื้อกับสาวนะ นะคะ เพราะว่าหลายคนนะคะ เวลาที่แบบมีอะไรที่แบบมันดังขึ้นมานะคะ แล้วก็สินค้าตัวไหนที่แบบว่าคนฮิตมากๆเนี่ยเอออยากจะไป search ไปหาในอินเทอร์เน็ต แล้วก็สุดท้ายเนี่ยได้ของถูกมานะคะ คือได้ราคาที่ถูกกว่านะคะ แต่บางทีก็ต้องเช็คนิดนึงว่าเว็บนั้นมันน่าเชื่อถือหรือเปล่า เพราะว่ามันมีหลายเคสที่แบบว่าโอนเงินไปแล้วก็ไม่ได้สินค้า อย่างอย่างเช่นล่าสุดที่ผ่านมาใช่ไหมคะข่าวข่าวเฟอร์บี้ใช่ไหมคะ เออมีคนหลายคนนะคะเสียเงินฟรีๆให้กับเนี่ยค่ะเว็บไซต์ที่ขายเฟอร์บี้แต่ว่าไม่ได้ของนะคะ อันนี้ก็ต้องดูนิดนึงเนาะ เพราะว่าเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคนที่โทรติดต่อกลับมาเนี่ยก็คืออาจจะเคยเจอแต่ว่าเราต้องบอกว่าถ้าซื้อกับเว็บไซต์เราอะค่ะ แน่นอนได้ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือเรามีการจัดส่งให้เป็นแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็เราก็จะมีเลข อี เอ็ม เอส ยืนยันให้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะตามได้นะคะสำหรับเว็บไซต์ For You Healthy นะคะ หรือเว็บแฟนเพจ Fuco Pure เก้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสั่งซื้อสินค้ากับเราใช่ไหมคะ ตัว Fuco Pure นะคะ เราก็จะแถมตัวคอลลาเจนกาแฟนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของการกระชับสัดส่วนด้วย แล้วก็เป็นตัวที่ตัวสาวใช้เองด้วยนะคะ คือตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ คือส่วนประกอบหลักๆเลยนะคะ ของตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีพวกครีมถั่วเหลืองสารกาแฟสกัดนะคะ เบต้ากลูแคน แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดองุ่น คือสารสกัดเมล็ดเมล็ดองุ่นนะคะ ก็คือมันจะมีหน้าที่พิเศษก็คือว่าจะช่วยเรื่องของทำให้ผิวเราเรียบเนียนนะคะ บางคนกังวลว่าถ้าลดน้ำหนักไปแล้วเนี่ยเออผิวมันจะโทรมหรือเปล่านะคะ มันจะทำให้ไม่กระชับหรือเปล่า ตัวนี้ค่ะ ก็ช่วยได้ แล้วก็ต้องบอกว่าซื้อจากเว็บเรานะคะ เราก็จะแถมตัวนี้ให้ฟรี
Done is boy I Y A T alongside the man J R I.
นะคะ
Ah yes. Now I wanna do it up so bad, party it up so bad, spend it up so bad, so the whole world knows my love for you is so bad, my heart is so bad, my love is so bad for you, for you. Now with a girl like you, nothing you can do but give the whole world to her twenty-four seven. When she looking so sweet, that kind of body, you don't mind spending all of your time, time, time. And it's not that you're asking me for nothing. I just wanna show you how deep my love is. Cause with them girls before, I wasn't feeling so gone. But with you, girl, I'm losing control. Yeah. Now I wanna do it up, so bad, party it up, so bad, spend it up, so bad, so the whole world knows.